แค่นี้เองครับ ปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่แล้วก็หลัง หรือใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็สามารถช่วยได้มากๆเลยแหละครับ คือให้ทำตัวเราเนี่ยเป็น 90 องศานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เท้าของเราวางให้แนบกับพื้น ไม่ใช่เขย่งแบบนี้นะ ไล่ขึ้นมาในบริเวณช่วงเข่ากับช่วงหน้าขาของเรา เวลานั่งเนี่ยก็ให้เป็น 90 องศา นี่มันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่เห็นนะ โอ้โห น่าใช้ไหม หลานรีวิวมาแล้ว สวัสดีครับก้าวหลานตาแก้วยายเสริมนะครับ ไหนตอนนี้มีใครกำลัง work from home อยู่บ้าน ยกมือ โอ้โหพึบพับเลยนะครับ ผมเองเนี่ยก็ work from home เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ทุกคนนั่งหน้าคอมนานๆเนี่ย คอบ่าไหล่แล้วก็หลังผมอ่ะแบบตึงสุดๆแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลยพยายามมองหาพวกเก้าอี้เพื่อสุขภาพ แล้วก็ตอนนี้เทรนด์ฮิตมากๆเลยก็คือพวกโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่เรายืนทำงานได้เลยครับ ก็เลยไปเจออยู่แบรนด์แบรนด์หนึ่งชื่อว่า DreamDesk นี่ทุกคนดูเก้าอี้เขาดิ มินิมอลมาก น่ารักแล้วก็สวยมากๆ เข้ากับห้องสุดๆเลยครับ และที่สำคัญเลยก็คือราคามันไม่ถึงหมื่นด้วยนะ เขาบอกว่าสินค้าทุกอย่างนะครับของ DreamDesk เนี่ยเขาออกแบบมาตามหลัก Ergonomics หรือหลักการยศาสตร์ครับ ช่วยเรื่องสุขภาพของเรา ผมทักไปเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้เข้ามาลองใช้มาสัมผัสจริงก่อนว่ามันดีขนาดไหน ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมนัดไว้แล้วไปกันดีกว่าครับ มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Private Product Experience Room ของ DreamDesk นะครับ เข้าไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ คุณเนสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเน็ตค่ะ Ergonomics มันก็คือหลักการยศาสตร์สร้างขึ้นมาเพื่อลด pain point ของการปวดหลัง ถ้าเรายืนอย่างนี้ คุณก้าวถ้าเรายืนอย่างเงี้ย
ครับ
เรายังไงเราก็ไม่ปวดหลัง
นี่เข้ามาก็คือเริ่มเรียนแล้วใช่ไหมฮะ
เริ่มเรียนเลย ต้องเรียนก็คือถ้าเรายืนอย่างเงี้ย เราจะไม่ปวดอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นแนวดิ่ง ร่างกายเราไม่ได้ต้องต้านอะไร แต่ถ้าเรายื่นแขนไป
อ่า
สักพักอะเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันปวดแขน
มันมาแล้วนะ มันเริ่มเมื่อยแล้วนะ
เร็วเกิน เร็วไปอะหลักการเดียวกันเหมือนที่เรานั่ง ถ้าเกิดว่าเรานั่งเก้าอี้ลม เราก็จะมีจุดไหนบ้างอะที่ถูกดึง
อ๋อ
เพราะฉะนั้น Ergonomic Chair มันเลยออกแบบมาเพื่อให้มา support ในจุดที่เราโดนแรงโน้มถ่วงโลกดึงลงไป เก้าอี้มันก็เลยออกแบบมาเพื่อ support ร่างกายเราให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนั่นเอง
อื ม และนี่ก็คือ Ergonomic Chair ครับผมมือ ในเมื่อแรงโน้มถ่วงมันหายไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นทางออกเดียวของเราก็คือเราต้องออกนอกโลก
เราต้องออกนอกโลกฮะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เราต้องเปลี่ยนโลก
ใช่เพราะว่านักบินอวกาศไม่เคยมีข่าวปวดหลังเลย
ใช่ใช่ไหมคลิปนี้จบแค่นี้เดี๋ยวหาทางก่อน
Okay.
ใจเย็นก่อน
<laughs> น้องคนนี้เลย
น้องคนนี้จะเป็น Erg Chair นะคะ Erg Chair Erg มาจาก Ergonomics
ถูกต้องเก่งมาก
Erg Chair น้องคนนี้จะเป็นรุ่น Sync เนาะก็คือ
รุ่นสิงห์
รุ่น Sync แล้วพนักพิงจะเป็น Mesh เดี๋ยวคุณก้าวลองนั่งเลย
โอเคครับ โอ้โหดีมาก
แตกต่าง มันแตกต่างเวลาเรานั่งเนี่ยให้จับเท้าขึ้นมาจะง่ายขึ้นเท้าขึ้นมา90องศาให้ 90% ของร่างกายค่ะอยู่บนเก้าอี้
<laughs> ผมก็จะชอบเหมือนแบบว่าเอาตัวไปอยู่กับโต๊ะ
เอามือไปวางไว้บนโต๊ะ ยังชินกับการนั่งแบบ
อืม
เดิมๆซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรานั่งอย่างถูกหลักอะคือแขนเราวางระนาบนี้เนาะอย่างเวลาเราทำงานปกติเนาะเราจะชอบแบบเอนลงไปเอนลงไปทำงานนอนลงไป
ครับ สักพักก็
สักพักคือเราจะปวดหลังล่างมากๆซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ค่ะมันจะมีจุดเด่นตรงนี้จะเป็น
<laughs> ครับ
lumbar support ด้านหลังซึ่งเขาจะช่วย support ในส่วนของหลังล่างตรงร่องหลังกลางๆตรงนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามบุคคลเลยนั่งได้สบายมากขึ้น
Okay.
ผมถามหน่อยอย่างไอตัวหมอนรองคอแบบเนี้ยหลายคนปรับไม่เป็นอะมันควรจะอยู่ระดับไหนยังไงฮะ
ก็ควรจะปรับให้ถูกต้องควรจะไม่ต่ำเกินไปจนทำให้เราติดตรงเนี้ยแล้วเราพิงไม่ได้อะค่ะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ควรจะถูกต้องคือมันควรจะถูกปรับขึ้นมาให้อยู่ในตำแหน่งนี้
ครับ อ๋อแล้วมันก็จะพอดีกับคอเราเลยโอเค
ใช่แล้วก็จะช่วย support ให้หน้าเราอะมองตรงไป
ครับ
ไม่ก้มไม่เงย คุณก้าเดี๋ยวลองเอนดู
อ๋อ โอ้สบายมาก
135 องศา
นี่135องศาเลยเหรอฮะ
ใช่อันนี้135องศาพอคุณก้าวเอนอ่ะเบาะจะเลื่อนไปด้านหน้าอันนี้คือ synchronize ซึ่งระบบ synchronize กล้าการันตีเลยว่ามันอยู่ในเก้าอี้หลัก 20,000 ทั้งนั้นเลยแต่ว่าของเราอ่ะให้อยู่ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นการที่เราเอนไปหมายความว่าองศาร่างกายเปลี่ยนละปึ๊บปล่อยแรงกลับไป
อืม ปึ๊บ ปล่อยครับปล่อยปึ๊บ
เขาจะดีดกลับไปให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องซึ่งการ
แล้วเขาก็จะบอกว่าไปทำงานซะ
<laughs> แล้ววิญญาณก็จะหลุดออกไปเลย
<laughs>
ซึ่งตรงนี้เราสามารถล็อกได้ 5 ตำแหน่งได้ 5 level เนาะล็อกไว้สำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ ergonomic จริงๆอ่ะก็คือล็อกไว้เลยบังคับเลยว่า
เป็นตำแหน่ง90 องศาแบบเป๊ะๆ
ตำแหน่ง 90 องศาถ้าหมุนไปด้านหน้าก็จะหนืดมากๆเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้แรงในการเอนลงไปอ่ะมันต้องใช้แรงที่มากขึ้น
แค่นี้เองครับปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่แล้วก็หลังหรือใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็สามารถช่วยได้มากๆเลยแหละครับอีกหนึ่งเทรนด์ฮิตนะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังฮิตยืนทำงานกันครับและที่นี่เนี่ยเขาก็มีโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับคุณเอส
ใช่เลยค่ะ เป็นน้องคนนี้เลยนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยทำไมถึงต้องเป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า
แทนแท น อืม
Ergonomics 100% นั่งสลับยืนทำงาน 30 นาที เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย วิจัยออกมาแล้วว่าการนั่งสลับยืนทำงาน สัก 30 นาทีนั่ง 30 นาทียืนเนี่ยทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมี
อืม เฮ้ย
memory 4 ตำแหน่ง 1 2 3 4
อืม สามารถปรับระดับได้แล้วก็จดจำค่าเนี่ยที่เราสามารถตั้งเอาไว้เซตไว้เลยได้ตั้ง 4 ตำแหน่ง
4 ตำแหน่งโดยที่น้องจะสูงได้ถึง
ว้าว
115 เซนติเมตร
โอ้โหน้องสูงมากเลยนะครับสูงขนาดนี้นี่กินนมบ่อยปะเนี่ย
ก็คือเขาออกแบบมาเพื่อให้นั่งสลับยืนทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ตั้งแต่
อืม
71 เซนติเมตรจนถึง
115 เซนติเมตรครับผม
นึกว่าจะลืมแล้ว สังเกตนะคะคุณก้าวเวลาเรานั่งทำงานอย่างเมื่อกี้นี้ก็คือนั่งบนเก้าอี้
อืม
90 90 90 แล้ว
ใช่ครับ
ตอนยืนก็ต้องเป็น 90 เหมือนกัน
อ๋อ
สังเกตได้จาก angle ของศอกเลย
โอเคมุมของศอกเรา
ใช่จะต้องเป็น
ครับ
90 องศา
อ๋อ
แล้วก็ใช้การยืนทำงาน
โอเค
โดยหลักตำแหน่งของมอนิเตอร์ที่ควรจะอยู่เนาะก็คือยื่นมือไป
ยื่นมือไป
ถ้าเป็นจอมอนิเตอร์แบบปกติให้ระดับจออยู่ปลายนิ้วกลาง ซึ่งอันนี้คือมันไกลไปก็อาจจะต้องเหยียบเข้ามาหน่อย
อ๋อระยะของความ
ใช่ระยะความห่างเราไม่ต้อง
ห่าง
ยื่นหน้าไป
เพ่ง
ใช
อ่าโอเคอย่างที่คุณเนทบอกว่าให้ห่างสักประมาณนิ้วกลางของเรา มันก็จะ90องศาอีกพอดีเป๊ะเลยครับ
โต๊ะตัวนี้นะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง
โห
80 กิโล
80 กิโล
เดี๋ยวคุณก้าวลองนั่งเลยไหม
เฮ้ยนั่งได้จริงนะครับ
นั่งได้จริงค่ะ อันนี้คุณก้าวน้ำหนักเท่าไหร่ก่อน
70ครับ
สบายมากนับได้ 80 กิโล
ถ้าเกิดว่าหักหารกับผมนะ <laughs> โอ้ ลื่นแล้วก็
กลัวความสูงไหม
ไม่กลัวครับ
โอเค งั้นก็ขึ้นไปเลย
<laughs> ยังขึ้นได้อีกเหรอ
ขึ้นได้อีก 115 เซน
โต๊ะนี้แบบมหัศจรรย์จริงๆอย่างนี้อยากโชว์คุณยายหน่อยอะวันนี้ก้าวมาดูโต๊ะมันเป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้านะมันเป็นโต๊ะที่แบบมันปรับขึ้นสูงลงขึ้นสุดลงสุดได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูโต๊ะกันนะดูนะ
ไปดู
นี่สวยไหมดูดิ
สวยสวย
มาเดี๋ยวก็จะลองกดนี่นะเขากดขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บนี่มันกำลังขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่มันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่เห็นนะ
ไปดูดีแหละนะ
โอ้โหน่าใช้ไหม
น่าใช่
เอาสักตัวเปล่านั้นเดี๋ยวก้าวเอาไปสักตัวเนาะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวก้าวดูต่อก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้โหเทคโนโลยีมันล้ำขนาดเนี้ยมันราคาหลายหมื่นบาทหรือเปล่ามันราคาเท่าไหร่ครับแต่ละอย่างเนี้ย
เน็ตกล้าการันตีแล้วก็กล้า confirm ว่า DreamDesk เป็นแบรนด์ Ergonomic 100% ที่ราคาเริ่มต้นต่ำกว่าหมื่น
ต่ำกว่าหมื่นตัวเท่าไหร่ครับ
9,450 บาทค่ะ
9,450 บาทแล้วอย่างนี้โต๊ะข้างหลังล่ะครับแพงหรือเปล่า
ไม่แพงเลยค่ะ 12,000
12,000
ยังไม่จบจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ส่งฟรีไปอีก
ถ้าอยู่ในกรุงเทพส่งฟรี Lalamove
โอ้โหฟรี Lalamove คือได้เลยเดี๋ยวนั้น
ใช่ได้ภายในวันค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือลด อาการปวดหลัง ลดออฟฟิศซินโดรมที่คนเป็นมากๆ
ถือเป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่ผมว่าอยากให้ลองเปิดใจมาลองใช้บริการดูบริการหลังการขายก็มีอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งในส่วนของโต๊ะเก้าอี้เนาะแทบจะทุกรายการเลยอะเรามี
อืม
warranty เรามีประกันให้โต๊ะเก้าอี้ประกัน3ปีแล้วถ้าหมด 3ปีจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม เออ
หมด3ปีสามารถติดต่อเข้ามาบริการหลังการขายของเราคือตลอดอายุการใช้งานของสินค้าช่องทางการติดต่อก็จะมี
โอ้โฮ
Facebook Page DreamDesk นะคะแล้วก็จะมี Line Official @DreamDesk ค่ะ
ยังไงก็ลองมาดูนะครับเพราะว่าสรีระของแต่ละคนมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการลองนั่งลองสัมผัสและลองใช้จริงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็สนใจอยู่นะครับแต่ว่าอยากลองมานั่งมาสัมผัสแบบที่ก้าวมาสัมผัสวันนี้ก็มีบริการด้วยใช่ไหมครับ
เรามีห้อง private product experience room นะคะเพื่อให้ลูกค้าทุกคนได้เข้ามาลองใช้ของจริงลองเทสของจริงลองฟังคำอธิบายเรื่อง
อืม
Ergonomics จากเน็ตดูหรือว่าจากพี่ทีมงานดูเพื่อพิจารณาว่าร่างกายเราลองมานั่งดูแล้วแบบเหมาะกับสรีระเราไหมสบายไหมหรือว่า
อืม ครับ
ติดตรงไหนจริงๆแล้วอ่ะการที่เราเปิดโชว์รูมเนาะเราไม่ได้เปิดโชว์รูมมาเพื่อขายอย่างเดียว
อืม
แต่เราอะเน้นอย่างที่คุณก้าวมาเนาะเราก็คือ
ครับ
feeling ก็คือเรามาให้ความรู้กัน
อ้อ
เรามานั่งคุยกันเรามาลองใช้ของจริงเพราะว่าการซื้อสินค้า ergonomic ชิ้นหนึ่งอะมันค่อนข้าง concern เกี่ยวกับสุขภาพนะคะเน็ตจะบอกลูกค้าทุกคนเลยว่าลองก่อนมีเวลาลองให้ลองให้
อืม
take time ก่อนถ้าลองแล้วไม่โอเคอย่างที่เราบอกทีมงานเราทุกคน
ครับ
research มาหมดแล้วก่อนที่จะขายเราสามารถแนะนำแบรนด์อื่นได้ที่ฟิกกับคุณ
อืม โอ้จริงเหรอเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นอยากให้เราเข้ามาลองเปิดใจเข้ามาเดินเปล่าๆเข้ามาลองเลย
ครับ
เรามีตัวเลือกให้มากมาย
ทุกคนครับเป็นยังไงบ้างกับหลานรีวิว EP นี้ครับอย่างที่บอกนะว่าจริงๆแล้วเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาทั้งคอบ่าไหล่แล้วก็กังวลว่าอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยการที่เราจะหาของดีๆที่จะมาช่วยในเรื่องของสุขภาพเราเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นและก็ควรทำมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เราใส่ใจและเราให้ความสำคัญกับสุขภาพของเราเราสามารถแก้ปัญหาก่อนที่ปลายทางเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่แก้ได้ยากนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หลานก้าวด้วยนะครับวันนี้หลานรีวิวหมดเวลาแล้วบ๊ายบาย